นิยายเสียงวาย เรื่อง อสูรรักกลิ่นดอกท้อ เขียนโดยคามุอิเคียว หากชื่นชอบผลงานฝากกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาและการแจ้งเตือน และสนับสนุนผลงานได้ทุกช่องทางนะคะ ขอบคุณค่ะ คำเตือน นิยายเรื่องนี้เขียนขึ้นจากจินตนาการของผู้แต่ง อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมหรือความรุนแรง และพฤติกรรมที่ไม่ควรลอกเลียนแบบ และมีเนื้อหาที่มีผลกระทบต่อจิตใจที่อาจกระตุ้นหรือทริกเกอร์ผู้อ่านถึงประสบการณ์เลวร้ายในอดีตได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง หากฟังแล้วรู้สึกไม่ใช่แนวทาง แนะนำให้กดออกรับชมเรื่องใหม่ที่เหมาะสมค่ะ ตอนที่สอง เสียงแตรแว่วดัง ผู้คนมากมายต่างวิ่งมาเฝ้ารอดูขบวนเกี้ยวสีแดงสวยของเจ้าสาวที่ตกแต่งสวยงาม รอยยิ้มของชาวบ้านตาดำๆมองอย่างตื่นเต้น รวมถึงผู้คนสัญจรต่างหยุดแวะมองขบวนเกี้ยวของเจ้าสาวกันยกใหญ่ แม้มันจะไม่ยิ่งใหญ่แต่คนที่รู้จักต่างก็รู้ว่าคุณชายตระกูลถงกำลังจะแต่งภรรยาเข้าบ้าน เจ้าบ่าวในชุดพิธีการ ได้พาญาติสนิทและมิตรสหาย นำขบวนมารับเจ้าสาวถึงที่คฤหาสน์ตระกูลเว่ย ทำให้ใครๆต่างเห็นเจิ้นจวนที่สง่างามในชุดสีแดงสลับดำ สวมหน้ากากหนังหมาป่าคลุมทับอีกที แม้จะมีหลายคนสงสัยแต่เพราะเจิ้นจวนบอกไว้ว่าวันนั้นทั้งวัน เขาจะสวมหน้ากากหนังของหมาป่า แสดงให้พ่อตารู้ว่าเขาพร้อมที่จะเป็นผู้นำและดูแลเหิงเย่เถา เหิงเย่เถาผู้สวมชุดแดงสวยงามชุดของเขาแม้จะไม่ใช่ชุดเจ้าสาว ที่หญิงสาวสวมใส่แต่นี้ก็เป็นชุดเจ้าสาวสำหรับเหมียนเจียที่ต้องแต่งเข้า ชุดแดงเด่นสลับดำประชุนด้วยสีทองลายมงคลชายหนุ่มตื่นเต้นจนนอนหลับไม่เต็มอิ่ม แถมฝึกการคำนับกับผู้เป็นมารดาเพื่อให้สง่างามสมเป็นคนจากตระกูลเว่ย คุณชายเจ้าคะ เหมยเหมยที่เดินอยู่ข้างเกี้ยวเจ้าสาวเรียกคุณชายของนาง เหิงเย่เถาเหลียวมองราวกับไม่อยากให้นางพูดอะไรมาก ก่อนหน้านี้เหิงเย่เถาให้นางไปหายาบางอย่างมาให้เขานั้นก็คือยาหยีเชียน ยาหยีเชียนเป็นยาเฉพาะกับตัวผู้เป็นเหมียนเจียหากใช้ก็เหมือนทำให้เขาตัวเหิงเย่เถาเหมือนเข้าฤดูหมี่เจีย กลิ่นของเขาจะทำปฏิกิริยาต่อตัวผู้เป็นเออฟาเพราะเขาลังเลว่าหากเข้าหอกับเจิ้นจวน เจิ้นจวนอาจจะเคอะเขินกระมั่งหากคิดในแง่ร้าย หากเจิ้นจวนไม่ร่วมหอแล้วกัดหลังคอเขาชายหนุ่มคิดไม่ตก เพราะตลอดเวลาเขาคิดว่าเจิ้นจวนก็สนใจเขามาตลอด พอใกล้แต่งความคิดแง่ร้ายกระประดังประดาเข้ามา เหมยเหมยจงอย่าเอ่ยถามตอนนี้ เหิงเย่เถาสั่งสาวใช้ตนเอง นางพยักหน้ารับแม้จะแอบกังวลกับคุณชายตน นางรู้ว่าคุณชายเฝ้ารอวันเวลานี้มานานถึงขั้นทำตัวผิดแปลกออกหน้าออกตามานานจนทำให้เหยียนฝูผู้เป็นบิดากังวลนัก เสียงแตรยังคงดังก้องพร้อมขบวนเกี้ยวเจ้าสาว ที่ยังเคลื่อนขบวนต่อเป็นทางยาวพร้อมโรยกลีบดอกไม้ เหิงเย่เถาไม่รู้เลยว่าเจิ้นจวนเองก็วางแผนชั่วร้ายเช่นกัน ย้อนเวลาไปยังยามเหม่า ห้าถึงหกนาฬิกาห้าสิบเก้านาที จวนบ้านสกุลถงยามนี้บ่าวและคนรับใช้ ได้ถูกสั่งจากพ่อบ้านให้ช่วยกันเตรียมงานมงคล โดยสั่งห้ามมิให้เปิดปากพูดอะไรมากนักหากบ่าวจากสกุลไว้เข้ามาช่วยงาน เจิ้นจวนและหนิงเหอได้วางแผนเขาจะสลับตัวกับพรานคนนั้นโดยมีหน้ากากหมาป่า จะได้ไม่มีคนสงสัยส่วนเรื่องพ่อแม่ของบ่าวสาว เขาต้องปกปิดโดยขอร้องให้พ่อบ้านเป็นคนช่วยเหลือ พรานป่าหนุ่มถูกนำตัวมาชำระล้างเนื้อล้างตัว ร่างกายกำยำสมส่วนผิวขาวออกดำแดงเพราะตากแดดตากลม ช่างใกล้เคียงกับเจิ้นจวนยิ่งนัก แต่ชายคนนั้นมีร่องรอยบาดแผลเยอะกว่าเจิ้นจวน โดยเฉพาะแผ่นหลังเป็นรอยแผลเป็นขนาดใหญ่และดูน่ากลัว สาวใช้ซึ่งเป็นเถาเชียนทั้งสองได้รับหน้าที่ปฏิบัติอาบน้ำแต่งกายให้พรานหนุ่ม เรือนผมสีดำนิลที่เคยยุ่งเยิงถูกสางให้เข้าทีชโลมด้วยน้ำมันมะกอก ใบหน้าที่เต็มไปด้วยหนวดเครากลับถูกโกนออกจนหมดจด เผยใบหน้าให้เห็นเขาดูหล่อเหลาเอาการ ริมฝีปากเรียวหยักคล้ายเจิ้นจวนจมูกคมเป็นสัน แต่แววตานั้นฉายแววเย็นชาเยือกเย็นดวงตาดูมืดมนที่ผ่านร้อนผ่านหนาว สองสาวถึงกับเอียงอายมองพรานหนุ่มที่ตอนนี้ดูสะอาดหมดจดราวจากก้อนดินสู่ก้อนทอง เขาไม่พูดอะไรออกมาเลยปล่อยให้สาวใช้จัดการอาบน้ำแต่งกายด้วยชุดเจ้าบ่าวสีแดงหมดจดอย่างไม่เคอะเขิน นางพาพรานหนุ่มมายังห้องรับรองของเจิ้นจวนพร้อมหน้ากากหนังหมาป่าที่สวมใส่เรียบร้อย เผยเพียงริมฝีปากให้ได้ยกเล่ามงคล พรานหนุ่มจะต้องนั่งรออยู่ในห้องนั้น โดยมีเพียงน้ำชาและอาหารที่ให้พอทานรองท้อง รอเวลาที่เขาจะต้องขึ้นมาออกไปรับเจ้าสาว เจิ้นจวนซึ่งอยู่ในชุดเพื่อนเจ้าบ่าวอีกชุดเดินเข้ามาภายในห้องกับสหายรักหนิงเหอ เมื่อพวกเขาเข้ามาก็เริ่มอธิบายขั้นตอนที่พรานหนุ่มจะต้องทำและยังบอกไม่ต้องห่วงเรื่องพิธีเพราะจะมีพ่อบ้านของเขาและแม่สื่อเป็นคนพาทำพิธีให้ เพราะเขาร่วมวางแผนมาก่อนหน้างานแต่งจึงมีข้อผิดพลาดไม่ได้ เมื่อถึงเวลาไปรับเจ้าสาวหนิงเหอจะต้องไปด้วย ส่วนเจิ้นจวนนั้นปลอมตัวเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวอีกคน พวกเขาทั้งคู่สวมหน้ากากหมาป่าเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเช่นเดียวกัน จวนเล็กที่เอาไว้เป็นเรือนหอนั้นอยู่ลึกไปทางด้านหลัง เจิ้นจวนโกหกมารดาตนว่าอยากได้เรือนหออยู่ฝั่งนั้น เวลาเขาเข้าหอกับเหิงเย่เถากลิ่นของเหมียนเจีย จะได้ไม่มารบกวนแขกในงานนั้นจึงเป็นโอกาสไม่ให้ใครเข้ามายุ่งเกี่ยว เมื่อเข้าสู่ยามอิ่ว สิบเจ็ดถึงสิบแปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ทุกอย่างจัดเสร็จสิ้นเรียบร้อยมีเพียงรอขบวนแห่ของเจ้าสาวเดินทางมาถึงเท่านั้น เหยียนฝูมาเป็นตัวแทนทางบ้านเจ้าสาวเพราะหัวหน้าตระกูลถงแจ้งมาว่าอยากจัดงานเล็กๆแค่คนรู้จัก ซึ่งเหยียนฝูเข้าใจตอนนี้ฐานะของเขาไม่ได้สูงส่งแถมเหมือนส่งลูกมาเพื่อดงครอบครัวให้ตระกูลถงคุ้มครองตระกูลเว่ย แค่นี้เขาก็สำนึกบุญคุณมากแล้ว เขาเลยไม่ได้ถามไถ่มากมายเมื่อรู้ว่าเจิ้นจวนอยากสวมหน้ากากเข้าพิธีแต่งงาน ไม่นานขบวนเกี้ยวเจ้าสาวก็มาถึงหน้าจวนตระกูลถง เสียงประทัดดังตูมตามส่งเสียงดังฟังน่ารำคาญแต่นั่นก็จุดเพื่อความเป็นมงคล เจ้าบ่าวลงมายืนหน้าประตูที่มีแม่สื่อและพ่อบ้านยืนรอ เจิ้นจวนเดินเข้าไปกระซิบบอกพรานหนุ่ม ทำตามคำแนะนำที่ข้าบอกอย่าทำให้ท่านเหยียนฝูกับท่านพ่อข้าสงสัย ข้าฝากด้วยพ่อบ้าน เจิ้นจวนกำชับพ่อบ้านโค้งคำนับรับแล้วจับผายมือให้พรานหนุ่มเดิน ทำเหมือนเขาเป็นคุณชายถงที่กำลังเดินไปยืนคู่กับเจ้าสาว ด้านหน้าจวนตระกูลถงเหิงเย่เถาหลังลงมาจากเกี้ยวพร้อมผ้าคลุมหน้าสีแดงที่ปกปิด จนเขาไม่เห็นเส้นทางข้างนอกมีเพียงสาวใช้และแม่สื่อที่เข้ามาพยุงตัวของเขาไว้ คุณชายทั้งสองรับผ้าแดงไปถือนะเจ้าคะ แม่สื่อยื่นปลายผ้าแดงมงคลที่ให้คู่บ่าวสาวจับคนละด้าน เหิงเย่เถาแอบมองปลายเท้าว่าที่สามีเขารู้สึกตื่นเต้นเสียเหลือเกิน แต่งานมงคลจะรีบร้อนมากเดี๋ยวผิดพลาด ตอนนี้เหิงเย่เถาใจเต้นดังโครมครามจนมือเย็นไปหมด เมื่อทั้งคู่ก้าวเข้ามายังห้องที่ผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ การยกน้ำชาจึงเป็นอีกหนึ่งหน้าที่เช่นกัน หนึ่งคำนับฟ้าดิน เมื่อมีคนกล่าวนำทั้งคู่ถูกพ่อบ้านและแม่สื่อช่วยพยุงการคำนับ คู่เจ้าบ่าวและเจ้าสาวคำนับได้สง่างามเป็นที่ปลื้มใจแก่ผู้เป็นบิดายิ่งนัก สองคำนับพ่อแม่ แม่สื่อพยุงเหิงเย่เถาให้เดินมาคำนับผู้เป็นบิดาทั้งสองฝ่าย เหยียนฝูยิ้มบางแต่ขอบตาคลอไปด้วยหยาดน้ำเล็กๆใบหน้านั้นอยู่ในสายตาของพรานหนุ่มที่แอบมองลอดผ่านหน้ากากหมาป่า วูบแรกดูเย็นชาต่อมากลับสั่นไหวเล็กน้อยแล้วกลับเป็นอย่างเดิม สามคำนับกันและกัน นี่เป็นสิ่งที่เหิงเย่เถาเฝ้ารอหลังจบจากนี้พวกเขาจะเป็นสามีภรรยากัน ส่งตัวเข้าหอ สิ้นเสียงขานทุกคนต่างส่งเสียงยินดี แม่สื่อและพ่อบ้านจึงพาทั้งคู่มาเพื่อส่งตัวเข้าห้องหอ ซึ่งเป็นจวนเล็กที่จัดอยู่ด้านหลังหลังจากจบพิธี ทุกคนจึงร่วมรับประทานอาหารที่บ้านเจ้าบ่าว คราวนี้ถึงคู่เจ้าบ่าวเจ้าสาวที่ถูกส่งมายังห้องหอพ่อบ้านมองแม่สื่อเป็นอันรู้งาน นางหันมามองสาวใช้ของเหิงเย่เถา เจ้าค่อยมารุ่งเช้าเถิดคืนนี้เป็นคืนส่งตัวคู่บ่าวสาว เหมยเหมยมองงุนงงนางลังเล เหมยเหมยเจ้ากลับไปก่อนเถอะพรุ่งนี้ค่อยมาหาข้า ข้าจะบอกท่านพ่อให้เจ้ามารับใช้ข้า เขาพูดเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนพ่อบ้านนักพ่อบ้านยิ้มอ่อน เจ้าคะคุณชาย เหมยเหมยยกตัวคำนับแล้วจำใจเดินออกไป เชิญคุณชายทั้งสอง เขาเปิดห้องหอให้ทั้งคู่ก้าวเข้าไปภายในห้องมีสำรับและสุรามงคลเอาไว้ให้บ่าวสาวเตรียมพร้อม แสงไฟจากเปลวเทียนสว่างไสว แม่สื่อพาเหิงเย่เถานั่งลงบนเตียงก่อนจะขอตัวออกไปปล่อยให้ทั้งคู่อยู่ตามลำพัง ภายในห้องตอนนี้เหลือเพียงพวกเขาสองคนแล้ว เหิงเย่เถารอว่าเมื่อไหร่สามีเขาจะมาเปิดผ้าคลุมหน้าเสียทีจะได้จบและเสร็จสิ้นพิธี เจิ้นจวนใหญ่ท่านมีมาเปิดผ้าคลุมหน้าข้า เขาถามเสียงเบารออีกฝ่ายที่ยังคงนั่งที่เก้าอี้ ราวกับว่าเขาได้ยินเสียงถอนหายใจก่อนฝีเท้าจะย่างเท้าเดินเข้ามาหา ผ้าคลุมหน้าสีแดงค่อยๆถูกเปิดออกเหิงเย่เถาตาเป็นประกาย เขามองร่างสูงที่สวมหน้ากากหนังหมาป่ามันดูเหมาะกับอีกฝ่ายแปลกๆใบหน้าที่ปรากฏหลังเปิดผ้าคือใบหน้าของชายหนุ่ม ในตาสีดำนินออกโตนิดๆริมฝีปากบางพวงแก้มขาว เรือนผมสีดำเรียวยาวดูนุ่มนวล หน้าตาก็ไม่ได้สวยงามดูจืดชืด แต่มีเค้าโครงมุมน่ารักน่าชังถ้าจะเรียกหนุ่มสวยคงต้องตัดทิ้ง เถาเชียนบางคนยังงดงามกว่าคนตรงหน้าเป็นไหนๆพรานหนุ่มแอบคิดในใจแม้ว่าเขาจะได้ภรรยาหน้าตาธรรมดาออกคมนิดๆก็ตาม มันก็ไม่ได้สำคัญถ้าเขาคือเหมียนเจียสักวันเขามีลูกเป็นเออร์ฟาที่สง่างามอยู่แล้ว ขอบคุณสามี ชายหนุ่มกล่าวอย่างอายๆแอบมีหลบสายตา ก่อนจะมองจอกสุราที่ตั้งไว้เหล้ามงคลยังไม่ได้ดื่มเข้าไปเลย เหิงเย่เถาลุกจากที่นอนเขาเดินไปรินสุราโดยไม่ลืมแอบหยดยาหยีเชียนใส่จอกตนเอง แล้วยกจอกเหล้ามาให้เจ้าบ่าว เขารับโดยไม่ได้พูดอะไร เรามายกจอกดื่มสุรามงคลกันเถอะ อีกฝ่ายนิ่งจนเหิงเย่เถาแอบหงุดหงิดทำให้เขาต้องทำเองทั้งหมด ทั้งคล้องแขนไขว้แล้วก้มลงจิบสุราที่ตนใส่ยาให้ตนเอง อีกฝ่ายคราวแรกลังเลที่จะจิบแต่เห็นเหิงเย่เถาทำ ตนจึงยอมยกดื่มบ้างเมื่อเห็นอีกฝ่ายจิบสุรามงคล เหิงเย่เถาจึงอาสานำจอกสุราไปวางเก็บไว้แล้วหันมาเผชิญหน้ากับเจ้าบ่าวของเขา ข้าจะช่วยถอดหน้ากากให้ท่าน เจิ้นจวน ชายหนุ่มตั้งท่าจะเอื้อมมือไปถอดแต่ถูกมือหนาคว้าไว้ มันหยาบกระด้างมาก มือของเจิ้นจวนคงจับแต่อาวุธมานับไม่ถ้วน พรานหนุ่มตระหนักหากว่าเปิดหน้ากากออกมาตอนนี้อีกฝ่ายก็คงรู้ว่าเขาไม่ใช่เจ้าบ่าวตัวจริง ร่างสูงกำยำจึงลุกเดินไปดับไฟทำให้ภายในห้องมืดสลัวทันที แสงสว่างจากดวงจันทร์สาดส่องเข้ามาเล็กน้อย เหิงเย่เถามองไม่เห็นใบหน้าของสามีแต่เขาสัมผัสได้ว่า อีกฝ่ายกำลังถอดหน้ากากหนังหมาป่าออกวางที่โต๊ะอย่างช้าๆ ชายหนุ่มก้มหน้าเมื่อคิดว่าเดี๋ยวพวกเขาจะร่วมหอกันแล้ว ในใจก็อดสั่นไม่ได้ภาวนาให้ยาที่ดื่มออกฤทธิ์เร็วๆ พรานหนุ่มกำลังหวนคิดถึงคำพูดของนายจ้าง เจิ้นจวนกำชับให้เขานอนกับเหิงเย่เถาจะทำอย่างไรก็ตามขอให้เขาพรากความบริสุทธิ์ของอีกฝ่าย ไม่จำเป็นที่จะต้องกัดหลังคอเหิงเย่เถา แค่ร่วมหลับนอน นี่เป็นสิ่งที่เจิ้นจวนกล่าวแล้วบอกเขาอีกว่ารุ่งเช้าจะพาคนบุกเข้าไปหา ในเมื่อต้องร่วมหอลงลงเขาก็ต้องมีอะไรกับคนตรงหน้า พอคิดจู่ๆกลิ่นหอมหวานอ่อนๆลอยเข้ามา เขามองคนตรงหน้าที่ยืนก้มหน้าราวกับกำลังกังวล มือหนาเอื้อมมือไปสัมผัสใบหน้าเขารู้สึกว่าผิวกายอีกฝ่ายเริ่มมีเหงื่อออก และกลิ่นหอมคล้ายกลิ่นดอกท้อเบาบางนี้ก็ออกมาจากร่างคนตรงหน้า พรานหนุ่มยิ้มกริ่ม นี่ใช้ยาหยีเชียนกระตุ้นกลิ่นตัวเอง เพื่อให้ข้าเกิดอาการเจียฉีเพื่อที่จะได้มีอะไรด้วย ช่างร้ายไม่เบา พรานหนุ่มคิดเจ้าสาวของเจิ้นจวนคนนี้ดูท่าทางจะไม่ธรรมดาเสียแล้ว เป็นคนที่ทำทุกอย่างเพื่อคนที่รักแต่หารู้ไม่ว่า เขากำลังโดนคนที่รักทำร้ายเป็นตะภาพในไถมิอาจดิ้นหนีได้ อยากรู้เช่นกันว่าหากตื่นมาพบว่าคนที่มีอะไรด้วยเมื่อคืนไม่ใช่เจิ้นจวน จะมีสีหน้าเช่นไร แค่คิดก็สนุก เขาเข้าไปช้อนตัวอุ้มเจ้าสาวหมาดๆของตนเองขึ้นมาแล้ววางลงบนเตียง สัตว์สามีข้า เหิงเย่วเถารู้สึกร้อนร้อนหนาวหนาวเมื่อยาที่ดื่มผสมกับสุราออกฤทธิ์เป็นครั้งแรก จึงรู้สึกเหมือนร่างกายถูกบีบเบาๆพรานหนุ่มยังคงมิตอบเขา ก้มลงจูบริมฝีปากบางนั้นอย่างอ่อนโยนและแผ่วเบายิ่งทำให้เหิงเย่วเถาใจเต้นแรง ข้าคิดไม่ถึงว่าเจิ้นจวนจะอ่อนโยนกับข้า มือหนาค่อยๆปลดชุดเจ้าสาวออกอย่างช้าๆพร้อมกับลูบไล้ผิวกายในร่มผ้า เมื่อมือหยาบกระด้างสัมผัสความรู้สึกอ่อนไหวของเหิงเย่วเถาระริกระรี มันเริ่มตั้งชันจนร่างสูงสัมผัสได้ แน่ล่ะเพราะใช้ยานั้นกับตนเอง แต่เมื่อเหงื่อของเหิงเย่วเถาออกกลิ่นก็เริ่มแรงตามมาแม้จะอ่อนๆแต่พรานหนุ่มก็สัมผัสได้ เขาเริ่มก้มลงลมเลียขบกัดมันเบาๆอย่างหยอกล้อ คนใต้ร่างสะดุ้งส่งเสียงออกมายามที่ถูกเขากัด มันคือจุดอ่อนไหวงั้นหรือ ใบหน้าคมในเงามืดไม่ได้แสดงอารมณ์ใดๆมากนัก คราวนี้เขาถอดชุดเจ้าบ่าวของตนเองโยนลงข้างเตียง แม้เหิงเย่วเถาจะมองไม่เห็นใบหน้าของเจิ้นจวนชัด แต่แสงจันทร์ที่สาดส่องผ่านรูหน้าต่างก็เผยให้เห็นกล้ามเนื้อของชายที่เป็นเออร์ฟา ดุจชายนักรบความสง่างามและแข็งแกร่ง นั้นทำให้เหิงเย่วเถาใจเต้นระรัวเขาอยากให้เจิ้นจวนกลืนกินเขาเร็วๆ พรานหนุ่มมองเหิงเย่วเถาในความมืด แม้มันจะมืดแต่สายตาของเขาก็ปรับจนชินในเงามืดที่มีเพียงแสงจันทร์ ชายหนุ่มปลดอาภรณ์ของเขาและร่างที่นอนสั่นบนเตียง จนทั้งคู่ร่างกายเปลือยเปล่าไร้สิ่งปกปิด กลิ่นหอมของดอกท้อยังแตะจมูก เขาเริ่มก้มลงจูบเจ้าสาวแนบผิวกายอันหนา กดทับร่างของชายหนุ่มเบื้องล่าง เหิงเย่วเถาตอบรับจูบเงื้องะกลับอย่างไร้เดียงสา ร่างสูงขยับผิวกายให้เสียดสีเสียงครางเบาๆร้องขึ้น เหิงเย่เถาอายนักที่ส่งเสียแปลกๆสามีอย่าได้แกล้งข้านัก เขารู้สึกกำลังโดนเจิ้นจวนแกล้งเพราะเหิงเย่เถาไม่มีประสบการณ์เรื่องเช่นนี้เลย ต่อให้เขาเป็นเหมียนเจียชายที่สามารถกกอดเหมียนเจียหญิงและเถาเชียนหญิงได้ก็ตาม แต่ทิฐิในใจที่คิดว่าเรื่องแบบนี้เขาอยากทำกับคนที่เขารักเท่านั้นและนั่นก็คือเจิ้นจวน ชายหนุ่มรู้สึกได้ยินเสียงร่างสูงขำในลำคอทุ้มลึก เขาไม่ได้สงสัยและแน่นอนยามนี้คนอย่างเหิงเย่เถาไม่คิดสงสัยอะไรเลย เพราะเขาคิดว่าคนที่อยู่บนร่างเขาคือเจิ้นจวนอยู่แล้ว พรานหนุ่มก้มลงจูบริมฝีปากเรียวบางนั้นต่อ แล้วไหลลงมายังลำคอดมกลิ่นหอมนั้น มือหนายังสัมผัสจุดอ่อนไหวของชายหนุ่มผู้เป็นเจ้าสาว ร่างสูงเองเคยกกอดเหล่าเหมียนเจียมาก็หลายครั้ง เขาจึงชำนาญการปรนเปรอคนใต้ร่างให้พร้อมเสมอ อาจเป็นเพราะยาที่ทำให้เหิงเย่เถาตื่นตัวไว ตอนนี้เสียงที่น่าอับอายก็ดังขึ้นไม่ขาดสาย ร่างกายร้อนขึ้นเรื่อยๆแม้แต่นิ้วยังรัดแน่น ยามนี้เหิงเย่เถาเหมือนควบคุมร่างกายตนเองไม่ได้ เขาจะปล่อยให้สามีปรนเปรอเขาแต่เพียงคนเดียวได้อย่างไร เจิ้นจวนให้ข้าช่วยท่าน เหิงเย่เถาใช้แรงพยุงตนเองขึ้นจูบร่างสูง ก่อนจะจูบไล้ไปยังต้นคอแบบที่ร่างสูงทำก่อนหน้านี้กับคนใต้ร่าง พรานหนุ่มเลียริมฝีปากตนเองก่อนจับเรียวขาเหิงเย่เถาให้กว้างขึ้นเพื่อเขาจะเตรียมเข้าไป พรานหนุ่มยิ้มกริ่มเพราะตอนนี้เขากำลังได้ที่ ตอนแรกความอ่อนโยนที่แสดงออกเหมือนถูกโยนทิ้ง พรานหนุ่มไม่สนใจเสียงร้องห้ามปรามเขาอยากได้ยินเสียงอื่นมากกว่า ความมัวเมาเพราะกลิ่นหอมที่คล้ายช่วงหมี่เจียของเหมียนเจียทำให้พรานหนุ่มอดใจไม่ไหว เหิงเย่เถาถึงกับน้ำตาไหลสะอื้นให้เพราะตกใจกับการกระทำเมื่อครู่ พรานหนุ่มมิได้ขยับเขากับก้มพรมจูบอย่างอ่อนโยนราวกับปลอบใจคนใต้ร่าง ชายหนุ่มสั่นกลัวแต่เพราะรสจูบนั้นทำให้เขาเคลิบเคลิ้ม สามีเมตตาข้าข้ากลัว เหิงเย่เถากล่าวเสียงสั่นเขาไม่นึกเลยว่ามันจะน่ากลัวเช่นนี้ พรานหนุ่มยังคงพรมจูบก่อนจะเริ่มขยับกายอย่างช้าๆ เหิงเย่เถาตกใจแต่ร่างสูงก็จับเรียวแขนคนใต้ร่างให้กอดคอเขา กอดข้า พรานหนุ่มเขาพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มลึกแหบนิดๆแต่ทรงอำนาจ เหิงเย่เถาแปลกใจ หรือนี่อาจจะเพราะทำเรื่องน่าอายเสียงของเจิ้นจวนจึงเปลี่ยน แม้ไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่เขาชอบมันทำให้รู้สึกสงบ ชายหนุ่มอบกอดตามที่บอกแต่พอจะนึกคิดเรื่องอื่น ร่างกายก็กระตุกตามแรงขับเคลื่อนของร่างสูงคราวนี้เขาไม่เจ็บแล้ว แต่ความรู้สึกวูบวาบอยู่ที่ท้องน้อยตลอดราวกับมันบดเบียดลึกถึงข้างใน ความร้อนที่เสียดสีในร่างกายทำให้เหิงเย่เถารู้สึกดีมากๆตอนนี้เหิงเย่เถาในใจตื่นเต้นที่เจิ้นจวนร่วมรักกับเขาแบบนี้ จนกระทั่งคิดไปถึงการที่จะมีลูกให้กับสามีผู้เป็นที่รัก เขา กลิ่นหอมและเหงื่อที่ผุดขึ้นมาตามร่างกาย พรานหนุ่มขยับแรงตามที่อีกฝ่ายเรียกร้อง ว่ากันว่าเออฟานั้นอึดและใช้เวลาร่วมรักนานกว่าผู้อื่น เขารู้ว่าเจ้าสาวของเขาปลดปล่อยไปแล้วหนึ่งรอบ และเร่าร้อนอีกยามที่เขากระตุ้นมัน เสียงคางทุ้มต่ำนั้นดังผสมกับเสียงคางหวานของเหิงเย่เถา พรานหนุ่มเริ่มสังเกต นี่อาจไม่ใช่แค่ยาที่เจ้าสาวเขาดื่มกระตุ้นหมี่เจียของตนเองแน่ๆในสุรานั้น อาจจะผสมยาซื่อจีก็เป็นไปได้ ยาซื่อจีคือยากระตุ้นทางเพศ ยาปลุกกำนันที่มักได้ผลกับทุกๆคน คืนนี้เขาคงกกอดเจ้าสาวอาจถึงรุ่งเช้า แย่แล้วพรานหนุ่มไม่คิดว่าจะโดนวางยาในสุราด้วยเช่นกัน เจ้าบ่าวตัวจริงคงคิดว่าเขาอาจจะไม่ลงมือทำเลยป้องกันอย่างนั้นหรือ พรานหนุ่มสบถเบาขณะขยับอย่างรุนแรง แน่นอนว่าพรานหนุ่มดึงมันออกมา เจ้าสาวของเขาดูจะไม่สบอารมณ์เมื่อรู้ว่าเขามิได้ปลดปล่อยตามที่ปรารถนา มันอันตรายนะ ตอนนี้เขายังไม่พร้อมที่จะให้เจ้าสาวของตนมีลูกขึ้นมา แต่เมื่อกี้เกือบไปแล้ว พรานหนุ่มไม่รู้จะคุมสติไหวอีกหรือเปล่า พวกเขาทั้งสองนอนพักกอดกันแต่ในเมื่อโดนยา เจ้าสิ่งนั้นก็ยังคงไม่สงบลงง่ายๆ ยิ่งเสียดสีก็ยิ่งซุกซน บวกกับกลิ่นหอมดอกท้อของคนข้างตัว จนต้องซุกจูบหลังคอนั้นย้ำๆ เหิงเย่เถารู้สึกเหมือนเรี่ยวแรงถูกสูบแต่เขารู้สึกคึกคักกว่าเดิม หรือเพราะยาที่กินมันจะเยอะไป เขาคิดว่าหยดลงแค่หยดเดียวไม่น่าจะคึกขนาดนี้ แต่ตอนนี้หลังคอเขาชุ่มไปหมดเพราะถูกใส่คอ เจิ้นจวนเจ้ากัดข้าเถิดให้ข้าเป็นของเจ้าแต่เพียงผู้เดียว พรานหนุ่มที่กำลังมัวเมาพอได้ยินอีกฝ่ายบอกให้กัดหลังคอ เขาจึงกัดมันลงไปเต็มแรงเหิงเย่เถาที่ตอนแรกนึกว่าจะสงบถึงกับร้องเสียงหลง มันเจ็บทั้งบนทั้งล่างจนรู้สึกชาไปหมด เข็ดแล้วเขาจะไม่ใช้ยาทำเรื่องแบบนี้อีกแล้ว ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ถูกกัดคอ เจิ้นจวนสามีเขาดูคลั่งกว่าเดิม ก่อนจะรู้สึกถึงแรงครั้งสุดท้ายและความอุ่นร้อนที่ไหลเข้ามาภายใน เหิงเย่เถารู้เพียงแค่นั้นก็สลบลงไป ไม่รับรู้เรื่องราวต่อจากนี้อีกแล้ว พรานหนุ่มที่เผลอกัดหลังคอคนใต้ร่าง พยายามคุมสติ น่าแปลกที่ตอนแรกเขายังสามารถคุมสติตนเองได้ แต่ตอนที่เขาเคลิบเคลิ้มกับกลิ่นดอกท้อ เจ้าสาวบอกให้กัดเขาจึงกัดมัน เมื่อกัดลงไปหัวใจเต้นเร็ว กลิ่นหอมที่เคยจางลงกลับรุนแรงมากกว่าเดิมร่างกายแทบคุมไม่ได้ เขาดึงตัวตนที่ฝังแน่นออกมาไม่ได้ มันเหมือนถูกตรึงเอาไว้จนต้องปล่อยและรอคอยให้มันสงบลง พรานหนุ่มมองคนที่สลบใต้ร่างด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย และรู้สึกแย่ไม่เคยมีใครทำให้เขาปั่นป่วนได้ขนาดนี้ ปั่นป่วนจนคุมร่างกายและสติไม่อยู่ ร่างขาวที่ดูสมส่วนนอนสลบเรือนผมยาวดำที่ชุ่มไปด้วยหยาดเหงื่อดูสวยงาม ผิวที่มีร่องรอยแน่ละรอยจูบที่เขากระทำทั้งนั้น พรานหนุ่มพยายามดึงสิ่งที่ค้างคาออกจากร่างของคนใต้ร่างแต่ก็ล้มเหลว เขาตัดสินใจรอให้มันหดตัวลงดีกว่า แล้วค่อยดึงออกก่อนล้มตัวลงนอนหมดแรงเช่นกัน เขาช้อนตัวเหิงเย่เถาเข้ามากอด เพราะต่อจากนี้ชายหนุ่มคือภรรยาของเขา พรานหนุ่มกำลังนึกถึงยามเช้าที่ใกล้มาถึง คนที่เขากอดจะแสดงสีหน้าเช่นไร เมื่อมารู้ว่าคนที่นอนกอดเรียกสามีทั้งคืนไม่ใช่เจิ้นจวน แค่คิดก็สนุกเสียแล้ว จบตอนที่สอง ตัดบท NC ออกไปนิดหน่อย ตามไปอ่านเต็มๆทางเว็บนะคะ